กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมจี๊ด
อาจาริยังนมามิภันเตเจ้าค่ะ
ภาษาติเกนะสัมปาติทะ
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดีเจ้าค่ะ
มีคนหนึ่งก็อย่างที่บอกก็เราผ่านพ้นปีใหม่แต่ก่อนปีใหม่เราก็จะมีงานหนึ่งที่เรียกว่างานทอดกฐิน
อ๋อ
มีคนหลายคนโยมจี๊ดไปทอดกฐินมากี่วัด ปีที่ผ่านมา
โยมก็ไปทอดที่วัดป่าบุญล้อมที่
อ๋อ
อุบลราชธานี
อ๋อที่อุบล เป็นยังไงบ้างทอดกฐิน
ก็
มีเตาไหมเห็นเตาไหม
วัดนี้ เตาทอด <laughs> ก็ รู้สึก พอจะจำได้ เขา เพราะว่าที่วัดก็อธิบาย
อืม อื
เรื่องความหมายของการทอดกฐินเนาะ
ม อืม
เหมือนกับเป็น ช่วงที่พระจะต้อง เปลี่ยน ชุดอะ
เป็นจีวร
เปลี่ยนเสื้อผ้า เรื่อง
เป็นผ้าชุดเป็นชุดจีวร
จีวรใช่ไหมเจ้าคะ จะมีการทำจีวรกันขึ้นมา
ใช่ใช่
ท่านลองเล่าให้ฟังสิเจ้าค่ะ
แต่มาก็ได้ยินคนถามเยอะมากเลยเรื่องของการทอดกฐิน นะเราก็จะพูดถึงทอดกฐินนะโดยเฉพาะเรื่องหลังๆเลยเราก็มุ่งไปเรื่องของปัจจัยใช่ไหม แต่ดูความหมายของกฐินก่อนสมัยเด็กๆอาตมาก็เคยคิดเหมือนกันนะที่อาตมาถามโยมจี๊ดนี่แหละไปเจอเตาไหมอ่ะ นะแต่ <laughs> โยมแม่พาไปสมัยก่อนเอ๊ะทอดกฐิน
แต่เตาทอด
เหมือนต้องมีเตาไหมมีทอดไหมอย่างนี้เป็นต้นนะสมัยก่อน นะหลายคนก็อาจจะคิดอย่างนั้น นะแต่ว่ากฐินเนี่ยจริงๆอ่ะในความหมายเขาเป็นชื่อของสะดึง โยมจี๊ดรู้จักสะดึงไหม
สะดึงเย็บผ้า
สะดึงเป็นไม้ขึงผ้าให้ตึงๆนี่แหละ
กลม
แล้วก็เพราะนั้นกฐินเนี่ยคือชื่อของไม้สะดึง สมัยก่อนเนี่ยจริงๆเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะสมัย ในสมัยพุทธกาลตอนที่พระเราจำพรรษากันเยอะๆนะ เราก็จะมีการในระหว่างทางหรือตลอดทางเราก็จะไปเก็บผ้าไปบิณฑบาตไปเจอเศษผ้าท่อนผ้า หรือญาติโยมบางคนก็เอาผ้ามาถวายบ้างคฤหบดีบางคนก็เอาผ้ามาถวายผ้าดีบ้างผ้าไม่ดีบ้างเงี้ย แต่ว่าเป็นชิ้นๆนะไม่ได้ตัดเย็บแบบสมัยปัจจุบันนะ มาถวายเป็นชิ้น แล้วพอออกพรรษาปุ๊บนะเหมือนที่โยมจี๊ดพูดเลย เราก็จะมีการเปลี่ยนผ้านะก็จะเป็นกิจกรรมของพระในวัดนั้นๆนะซึ่งมาร่วมสามัคคีทำ มาเย็บผ้ากัน เพราะฉะนั้นกฐินเนี่ยคือกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีให้กับ พระภิกษุสามเณรมากๆเลย นะในโบราณนะก็คือเอาผ้ามาเย็บ มาย้อมมาซักแล้วก็แจกถวายกัน เพราะฉะนั้นใน3เดือนช่วงจำพรรษาเนี่ยผ้าใดๆก็ตามเกิดขึ้น เรียกว่าผ้าที่เกิดขึ้นตามกาลนะก็จะถึงแก่ภิกษุสามเณรทุกรูปในอาวาสนั้น นะแจกโดยทั่วไปแล้วรวมถึงหลังอานิสงส์กฐินด้วยเหมือนกัน นะเรียกว่าผ้าที่เกิดขึ้นในช่วงของกาล พรรษาการนั่นเองผ้าที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา
โยมเคยไปที่สระบุรีอ่ะ วันนั้นเขาทำจุลกฐินอ่ะ
จุลกฐินนะ
ไปเป็นจุลกฐิน
ใช่ทีนี้จุลกฐินก็หลังๆหลายๆวัดก็เริ่มนะเริ่มมาตั้งแต่ทำต้นเลยตั้งแต่ปลูกฝ้ายบางวัดก็ตั้งแต่ปลูกฝ้ายเลยเอาฝ้ายมาทอ
แปลว่า อืม
เป็นผืนมาเย็บมาย้อมอันนี้เรียกว่าจุลกฐิน